นี่ สวัสดีครับผม เพิ่งจะได้มาอัปเดตให้ชม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหลือต่อไฟ เหลือต่อไฟนิดหน่อยครับ สองดวง เพราะว่าผมต่อพ่วงใส่กับไฟส้มอะ ไฟกับตัวรถอะ นะ ลงไหม มันไม่ติดครับ มันติดอยู่แต่มันติด มันไม่สว่างอะ ก็เหมือนว่า <coughs> ไฟนี้มันกินไฟเยอะครับ มันกินไฟเยอะ มันก็เลย ตัวนู้นไม่มีไฟไปถึงตัวนู้นครับ มันก็ไม่สว่าง ผมไล่สายไฟอยู่ เอ๊ะ เอาไอ้ที่เช็คไฟมาเช็คดู ไฟมันก็มา แต่มันมาไม่เยอะ <coughs> แต่ไฟไม่ติด พอต่อไปแล้วไฟไม่ติด รื้อสายไฟสองรอบสามรอบนะครับผม โอ้ย สื่ออหย่างเนาะบาดนี้ ปีนี้ก็โชคดีหน่อยครับ ไม่ได้รื้อเกียร์ครับ ก็เป็นจังบุญครับ เป็นจังบุญ <laughs> เพราะว่าปีที่แล้วรื้อไปแล้วครับ รื้อไปบ่ได้เปลี่ยนนะครับ รื้อไปบ่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เอา อันนี้ให้ดูครับ เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางพัดลมครับ ก็มาทำลูกรอกตรงนี้ครับ เป็นแนวทางครับ เหลือยิงซิลิโคนครับ ยังไม่ได้ยิง นี่ ซิลิโคนตรงนี้ เปลี่ยนอันนี้ใหม่ครับ เป็นเลสครับ เป็นเหล็ก 1,200 เป็นเหล็ก 1,200 ไม่มีแผ่นกันสึกด้านในมาให้นะครับ ตัวนี้ 2,000 นะครับ 2,000 เป็นเลส แล้วก็มีแผ่นกันสึกด้านในมาให้ ก็เลยเปลี่ยนเอาตัวนี้เลยทีเดียวจบนะครับ อันนั้นเดี๋ยวก็ต้องมาซื้อแผ่นกันสึกอีก แต่แผ่นกันสึกผมทำเองได้นะครับ ไม่ยากครับ แผ่นกันสึกซื้อเลส 2 มิลมีครับ ตัดใส่เลย เจาะรูพับเรียบร้อยนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูครับ ปีนี้ ปีที่แล้วผมถอดออกมานะครับ ถอดมาเจีย เฟืองดอก เจียเฟืองดอกด้วย แล้วก็เฟืองบีบเลี้ยวด้วยนะครับ เฟืองบีบเลี้ยวแหละ เฟืองดอกแล้วก็เฟืองใหญ่ครับ เฟืองใหญ่ เฟืองขับ ก็เจีย ยังใช้ได้นะครับ ไม่ลั่น ก็ประหยัดงบนะครับ ประหยัดงบไปได้เยอะนะครับ แต่การเจียต้องระวังนะครับ เจียก็คือต้องคอยหยอดน้ำตลอดนะครับ ไม่ให้เฟืองมันร้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะอ่อนนะครับ เดี๋ยวใช้ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เสียนะครับ เมื่อก่อนสองคันครับ รื้อเกียร์เป็นว่าเล่นครับ ตอนแรกก็บอกตรงว่าเกียร์นี้ ตอนแรกผมก็ซ่อมไม่เป็นนะ แต่ว่าพี่ชายผมแกเป็นช่างเนาะ แกซ่อมโครงไอ้รถไถเดินตามอะ แต๊กๆ อะ โครงสยามอะ แกว่ามันคล้ายๆ กันแหละนะครับ คล้ายๆ กัน เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู มันคล้ายๆ กันแกว่า เพราะว่าโครงสยามเนี่ย เวลาจะเลี้ยวนะ เราก็ต้องกำเลี้ยวใช่ไหม รถแต๊กๆ นะครับ กำเลี้ยวข้างหนึ่ง ล้อข้างหนึ่งมันก็จะหยุดหมุนนะครับ ล้อข้างหนึ่งมันก็จะหมุนนะครับ นั่นแหละ แกบอกว่ามันคล้ายๆ กัน แต่ว่าแนะนำนะครับ แนะนำมือใหม่นะครับ หรือว่าใครที่จะตรวจเช็คนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวัง จากประสบการณ์ผมนะครับ จากประสบการณ์จริงนะครับ อันนี้เอามาเล่าสู่ฟังนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับ ไม่ได้มาคุยโวโอ้อวดแต่อย่างใดนะครับ ผมถอดเกียร์ออกมาครับ แต่ปกติก็จะระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ระวังคือระวังอย่าให้เฟืองมันตกนะครับ อย่าให้เฟืองมันตกออกมา ค่อยๆ ขยับ ถ้าถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับ ค่อยๆ ขยับฝาออกมานะครับ ค่อยๆ ขยับฝาออกมานะครับ ระวังด้วยนะครับ ระวังเป็นที่สุดนะครับ อย่าให้เฟืองตก ผมเคยถอดแล้วเฟืองมันตกรอบหนึ่ง ประกอบเกียร์เข้าไปคืนนะครับ ประกอบซ่อมเสร็จแล้วประกอบเข้าไปคืน รถไม่วิ่งครับ ใส่เฟืองผิดด้านครับ รถไม่วิ่งเลยนะครับ อันนี้คือมาเล่าสู่ฟังนะครับ <coughs> ถ้าจำเป็นต้องถอดจริงๆนะครับ ก็ค่อยๆถอดออกมาอย่าให้เฟืองมันตก แล้วก็ ถอดออกมาแล้ว ถ้าจำเป็นต้องถอดตัวเฟืองออกมานะครับให้ถ่ายรูปไว้ดูด้วยนะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับมันจะได้เราจะได้จำได้นะครับเราจะได้ดูรูปแล้วเราจะได้จำได้นะครับ ส่วนของผมตอนนั้นก็ ถอดออกมาครับหนักครับ เฟืองเกียร์ตกหมุนอะไรเงี้ยบาดนี้จับประกอบใส่พิษขางครับ รถบ่เดินครับถอดเกียร์อีกรอบหนึ่งครับ หรือเกียร์อีกรอบหนึ่ง นะครับผม ทีนี้ดูร่องรอยของเฟือง ที่มันอยู่กับเพลาที่มันอยู่ในเพลานะครับ ร่องรอยของ ไม่ว่าจะเป็นลูกปืนร่องรอยลูกปืนนะครับร่องรอยเฟือง นะครับที่สวมเข้าไป ทีนี้ก็ประกอบใหม่ก็ โอเคใช้ได้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะ ถ้าได้ถอดเฟืองตัวใหญ่ออกนะครับ เฟืองดอกแล้วก็เฟืองตัวใหญ่ออกมันก็จะกด สปริงนะครับมันจะเป็นสปริง ผ้าเบรกนะครับ สปริง เฟืองบีบเลี้ยวแหละนะมันก็จะกดใส่ยากหน่อย ถ้ามีอุปกรณ์ช่วยก็ข้อดีครับ เมื่อก่อนไม่รู้ครับทำไม่เป็นครับก็พากันกดใส่ครับกดยากมากเลย ครับ เดี๋ยวนี้เขามีอุปกรณ์ทำขายนะครับ เขามีอุปกรณ์ทำขายก็จะทำ เป็นเหล็กแบนๆนะครับแล้วก็มีรู แล้วก็ทำรูขันน็อตสองข้าง นั่นแหละครับ เวลาจะบีบสปริงก็ขันน็อต ก็บีบเข้าไปนะครับรูตรงกลางก็ หุบเข้าไปในเพลาแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ นั่นแหละแต่สำหรับผมใช้ ใบตัดหญ้าครับใบแบนๆน่ะ แล้วก็มา คว้านรูตรงกลางนะครับแล้วก็เจาะรูสองรู สองข้างตรงข้ามกัน ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ พลิกแพงอะไรที่ มีใช้อยู่ที่บ้าน สำหรับตู้ก็เดิมๆครับ นิ้ว ครบ ราวเดิม ทั้งคดทั้งทะลุครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น เหล็กแบนครับ อันนี้น่าจะ จำไม่ได้ว่ากี่มิลนะ ผมกำลังสั่งทำโมเล่ตัวนี้อยู่ครับ เดี๋ยวถ้าดีเดี๋ยวบอกต่อครับ เดี๋ยวทำมาขายนะครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มรอบตู้นวดนะครับ ให้ตู้มันไวกว่านี้นะครับ ตอนนี้คือรถผมคือตู้มันกลืนช้านะครับ ตู้มันกลืนช้า เวลาดันข้าวนะครับ มันจะมีข้าวย้อนออกมาด้านบนนี่เลย เนี่ย ย้อนออกมาด้านบนปากเลยนะครับ เหมือนตู้มันกลืนไม่ทันนะครับ ผมก็เลยจะทำโมเล่ตัวนี้นะครับ <coughs> เพื่อให้ตู้มันเร็วนะครับ แต่มันก็เร็วทั้งคอทั้งปากกันแหละนะครับ แต่ต้องการให้ตู้มันเร็วกว่านี้นะครับ ต้องการให้ตู้มันเร็วกว่านี้ ก็คือถ้าเนาะ สมมุติเนาะ รถวิ่งเท่าเดิม แต่ว่าตอนนี้ตู้มันกลืนไม่ทันนะครับ ถ้าสมมุติว่ารถวิ่งเท่าเดิมเหมือนเดิม แต่ว่าเราไปเพิ่มรอบตู้ให้มันเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ปากคอก็เร็วขึ้นอีกนะครับ แต่ว่ารถยังเดินเท่าเดิมนะครับ ก็น่าจะโอเค น่าจะเดิน ตู้น่าจะกลืนต้นข้าวทันนะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวิจัยอยู่ครับ ทำรถตัวเองก่อนครับ ถ้าดียังไงเดี๋ยวมาบอกต่อครับ ส่วนนี้ก็ของเครื่องอัดฟางครับ รอยเชื่อมกักๆ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะวันไหนเกี่ยวเราจะถ่ายให้ชมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะผ่านไหม ที่ทำไปนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ลองอะไรเลยนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ